เอานะ ขอให้ได้เป็นของชิ้นใหญ่เบ้อเร่อด้วยเถิด เพียง แล้วใครลากหนูไปเนี่ย
เดี๋ยวอย่ามาเกะกะ
อย่ามีการ ลากกันไป เฮ้ย ฉันกลายเป็น ไม่กล้าพูด
รวมกันเราอยู่
เป็นไรหรอ อยากรู้
ฉันน่ะเหรอ กิ๊กอยู่ในเธอ
อือ
คิดว่าหนูเนียนปะ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
มาแล้วผมมาแล้วครับ
มันก็ไม่ได้ เฮ้ยอย่าพึ่ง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 
มีการอิฟด้วยว่ะ
จอยอย่าพึ่งจอยอยู่เฉยๆเลยนะอยู่เฉย
สวัสดี
พี่มันอีกได้ด้วยเหรอปกติเวลาพี่เป็นพี่บ้าคนอื่นยับยับเลย
ใช่ป่ะหนูมาบังให้หนูมาบังให้หนูบังให้
เออปังปังปังให้เจได้ปะ เจว่าเจไม่ได้แล้วอะ
มาพี่โมมาหากันเถอะ
โหปังไม่ได้บังให้เจเลยปังไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับเจเลยนะ
หนูมาบังแบบเป็นกล้องไงกล้องบังให้
เอาละครับมาดูทางฝั่งของทีมร่ากันบ้างตอนนี้เขาเดินผ่านซอยแคบไปแล้วและเหมือนจุ๊บแจงจะ
หยุดดูอะไรสักอย่าง
เอ้า เป็นไรอ่ะ
น่าสงสาร
เป็นกล่องอะไรไม่รู้สักอย่างอยู่ตรงเนี้ย
นี่ไอ้กล่องจะเป็นระเบียงนะหาก
เขาเป็นเรา เป็นระเบียงอ่ะ
ดูน้องปรางบ้างนะครับ
พี่บอกว่า
น้องปรางยังคงเป็นสิ่งที่เนียนเฮ้ย
พี่บอกว่าไม่ให้เดินแต่ก็ไม่เดินแล้วนะ
Man of the Match ครั้งนี้แป้งขอมอบให้พี่ไม้
ไม่แมนอะไรนั่นอะ
โอ้
เฮ้ยพี่ไม้เนียนจริงพี่ไม้เนียน
ย
ตุ้ง
เนียนเนียนเนียน มันดูเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ดูเข้ากับสิ่งนี้อ่ะ
เออพี่ไม้
เข้ามาก
เข้ากับบริเวณนี้ครับผม ผมขอตบมือให้กับคุณครับ
เข้าบ้านมันทะลุมาข้างหลัง
จริงเหรอไปดูอุ้ย
เออมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วพี่เร็ว
โอเคโอเคโอเคเฮ้ย
ลง
ในระหว่าง
โอ้ยพี่ไม้
กันลงกันลงกัน
ที่มันกำลังเปลี่ยนนะครับ
เดินพี่ไม้เดินพี่ไม้เดิน
พี่ไม้เดินไปอยู่ตามซอกก่อนดูสิว่าเขาจะแปลงร่างเป็นอะไร
โอ้โหมึงบ้าปะเนี่ย
3 2 1
เอาเลย
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนแล้ว
เอาเลยพี่
ฮะ
ไปอันเดิม
เอาไปอันเดิม
เฮ้ย
เล่นมากเลย
เอาไงแปลเป็นอันเดิม
โอเคโอเคโอเคเป็นอันเดิมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอพี่กิตอะพี่กิตอะ
อยู่ในซอกยังได้พอโอเคพี่กิตเปลี่ยนยัง
อืม
โอ้พี่กิตเนียนอะน้อยเลย
อุ้ยพี่กิต
หืม
เอาจริงๆป้ามันไม่มีใครสร้างสิ่งนั้นในสถานที่แบบนั้นอะ
หาอยู่หาอยู่
นี่เขา
เอ้ยได้ได้ได้ตรงนั้นได้เออโอเค
พี่โมเจอไหมเนี่ย
ผมยิงไม้ไปแล้วไง
เอาพี่ไม่ตายแล้วเหรอ
ไม่
ยัง
ทำไมยัง
เออ
โอ
อยู่
เฮ้ยอ๋อผมยิงปางผมยิงปางโทษโทษโทษ
้
เออ
โถ่เอ้ย
ไม่รู้แล้วอ่ะ
ครับเรามาร่วมเชียร์พี่กิตและ พี่ไม้กันนะครับว่าใครจะตายก่อนกันแต่ดูจากทรงแล้วพี่ไม้น่าจะตายก่อนเพราะพี่กิตเนียนมาก
อย่าเชียร์อย่าเชียร์กูเลย
ของพี่ถ้าเกิดอยู่ในช่วงนี้จะแข็ง
ช่วงนี้จะแข็ง
จะแข็งหน่อยจะแข็งหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ในช่วงที่แบบว่าอากาศดีหน่อยก็จะลื่น
เออ
จะแข่งไงคือมันเย็นใช่ไหม
นะครับผม เฮ้ยพี่โมเดินมาตามทางนะครับผม
เฮ้ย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 
อะไรนะ อะไรเด้งเลือดทำไมเด้งเด้ง พี่โมยีโมยีเข้าไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาละครับตอนนี้พี่กิตทำตัวกลมกลืนกับธรรมชาติ
เอาวะ ตะกิด
อยู่ในน้ำพี่โมงัดช็อตกันออกมาแล้วนะครับตอนนี้จุ๊บแจงมาร่วมวงด้วย
พี่กินเป็นโจ๊ก
โอ้โหจุ๊บอย่างโหด
พี่โมขึ้นข้างบนข้างล่างจากข้างล่างเองข้างล่าง
โหดกระโดดหิ้วโอ้โห แดงไปแล
แย่แล้ว
้ว เหลือ prop คนสุดท้าย
ไม่น่าโลดอ่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เราเหลือ prop คนสุดท้ายที่
20 seconds
อยู่ตรง
ดูจากทรงแล้ว
remaining.
ไหนวะ
ไม่เนียนเลย ไม่เนียนแต่ก็ไม่เนียน
อ้าว
พี่แจงตาไวจัดจับ
เย
อะไรกันครับเนี่ย
้
โอเค
โอ้โห
โอ้โห สภาพ
รอบนี้ผมเป็นคนหาครับผม
โอ้โห
เขาเอง
30 seconds remaining.
ผมเตรียมตัวก่อนเลยว่ะ
แจงพูดเลยนะว่าแจงอับจนหนทางแล้วอะพี่แต่ว่าแจงไม่น่ารอดในตานี้
ผมนี่เตรียมตัวเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณมาดูผมดิ
20 seconds remaining.
ไม่รู้ผมเป็นคนหาเดี๋ยวผมก็เจอ
โอ้ มันไม่มีสิ่งนี้ในแบบนี้แน่นอนอ่ะ
10 seconds remaining.
คุณเป็นรถหรือเปล่า
9, 8, 7,
สตรีมรถสตรีมพังเลย
6, 5,
ไม่ใช
โอ้โ
น่าเกลียดมาก
่
ห
ผมไม่รอดแน่ๆลา
3
1.
ก่อน
โอ้ยเนียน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 พี่ว่าเนียน
2 1
ได้อยู่วะ
มากันพี่กิต
เนียนได้อยู่
คำใบ้ของแจงรอบนี้คืออะไรรู้ป่ะพี่
<coughs> ว่า
ถ้าพี่เดินผ่านแจงแล้วพี่ไม่เห็นพี่ตาบอด
เฮ้ยแสดงว่าจุ๊บแจงต้องเป็นของที่ใหญ่มาก
โอ้ บอดจริงไม่น่ามีสิ่งนี้อยู่ตรงนี้น่ะ
ใหญ่มากๆ
โอ้โห
ไม่น่า
ไม่น่ามี
ไม่รู้จะไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้ย เออผมว่าผมเนียนกว่าจุ๊บแจงว่ะ
ฮึบ ฮึบ
ไม่แต่ของ
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช
ผมมันก็ไม่มีไอ้นี่อยู่ในแมปเหมือนกัน
่
อุ้ยไอ้ปังเนียนจัดจัด
ของที่ไม่มีในแมปหรออาจจะเป็นแบบพวก
เฮ้ยปาง แม่งสุดว่ะ
ไม่ steampunk ก็แบบ
เฮ้ยพี่
เออ
ว่า
ไมค์ใช้ได้พี่ไมค์ใช้ได้อยู่
อาจจะเป็นของแบบโบราณอะรถเกวียนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ของพี่ไมค์ก็เนียนเหอะ
ของพี่ไม่โบราณแต่ปรางเนี่ยเนียนมาก
ปางสุดอะ
เฮ้ย
ของปางคือโบราณเหรอ
คำใบ้ของหนูอะปะ
ไม่ขอ
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่โอ้โหนึกว่าอันนี้ก็ใหญ่มาก
โอ้ my god
อะไรเนาะ
เดี๋ยวนะ
นี่หัวใจพี่โมเริ่มสั่นไหว
สิ่งนี้มีเหรอ
เออแต่มันผ่านจุ๊บแจงมาได้ไงก่อน
นั่นน่ะสิ
จริงเหรอพี่กิตเมื่อกี้พี่กิตอยู่ตรงไหน
เออ
ใครอ่ะให้พี่เหรอ
เนี่ยเนี่ยนี่
เฮ้ย
อ่านได้ยังไง
เฮ้ย
พี่แม่เดี๋ยว
เออ
อ้าว
คุยกันก่อนก็ไม่ได้
ไม่คุยเลย้
ไม่ได พวกแกจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ฉันไม่อนุญาตฮ่าฮ่าฉันฆ่าตุ๊กแจงไปแล้ว
10, 9, 8,
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งเดินมา
7, 6,
แอบตามซอกก็ไม่
5,
ขอผมเปลี่ยนร่างก่อน
สามารถทำให้แกชนะฉันได้หรอกนะ
อ้าวผมติดอะไรเนี่ย
2, 1.
ตอนนี้ของเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ2
ชิบหายแล้ว
นาทีครับผม
เฮ้ยเขาเป็น
ไม่นะ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
<chuckles> สวัสดี
มันไปไหนแล้ว ที่เดิม
<laughs> ไอ้ปาง
โอ้โห โอ้โห
อย่า
ก็บอกเลยนะ
ไอ้ปางไม่ใช่ไอ้ปางเป็นพี่ชาโม่
อย่างเจ๊งเลย
เฮ้ยเขาเป็น
เฮ้ย
<laughs> เปลี่ยนต่อหน้าผมได้ไง
อะไรเขาเป็นอะไรอ่ะ
ปางสุดยอดมาก
เฮ้ย
พี่
ปางคืออันเดิม
เลิก
ป้า
เลิก
<laughs> เอาเปลี่ยนแล้ว
เลิกพูด เลิกพูดว่าหนูสุดยอด
เฮ้ยพี่กิต
ปางแบบเท่อะปางโคตรเท่
แป้งว่าปางน่าจะอยู่ในบริเวณที่พี่กิตอยู่แน่นอนเพราะว่าเขามีการแซวกันบัฟกันเกิดขึ้น
มา โอ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
เค
เฮ้ยเมื่อกี้มันมีอะไรโยกอยู่ตรงนี้ปะ อ๋อไม่ใช่โอ้
แป้ง
ผมบอกเลยว่า
ตกใจ
แป้ง
ปางคือไม่มีอยู่ในแมปนี้ 100%
แป้งแป้งคือต้องบอกว่า
เดี๋ยว
100% เลยเหรอ
ปลางนี่แบบเอ้ยเออได้อยู่นะมันก็ ปางอาจจะต้องขยับมุมหน่อยอะแบบไปมุมมืดของไอ้
ไม่มีในแมปนี้ 100%
มุมมืดของไอ้สิ่งเนี้ยปาง
ฟัง ฟังไม่ได้เลยอ่ะ
เอียงเข้าไอ้ ตรงนั้นน่ะที่มันมืดกว่า
เฮ้ยพี่กิตเขาบอกว่าปางเป็นสิ่งที่แบบไม่ควรเกิดขึ้นในแมปนี้อ่ะปาง
เออ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
ควร
คืออะไรเออ
มันไม่ควรมีอ่ะ
ควรอย่างแรง
อีกหน่อยอีกหน่อยปางอีกหน่อย
ปางคือเรือเวนิสเหรอ
อีกหน่อยปาง
ใช่
ขยับอีกหน่อย
โอ้ my god โอ้ my god ตอนนี้เวลากำลังจะหมดแล้วครับเวลาเหลือ50นาทีไอ้50 วินาทีโห 50วินาที
เออเนี่ยเอียงเอียงอีก เออเนี่ยเออแล้วเอออย่าง
เออ
เอ้
เงี้ยเออ
โอ้โห มิดนะบอกเลยนะ
ยไปได้อยู่
อย่าง
เฮ้ย
ผมว่าได้อย่างเงี้ยผมว่าเนียนอยู่
50 วินาทีกับการตามหาปราง
เฮ้ย
บอก
การตามหา
อะไรนะ
เลยว่ามองไม่เห็น
ปรางได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
เฮ้ยอย่าลืมพี่ไม้
พี่ไมค์นี่ก็สุดยอดนะพี่ไมค์โคตรเนียน
ไม่มีพี่ไม้ด้วยนี่หว่า
เออ
พี่ไม้เนียนมากอ่ะตอนนี้พี่ไม้แบบ
ยอด
เอาละครับตอนนี้ยิงแบบ unlimit ไม่มี limit มีก็น้อย
unlimit ว่ะ unlimit
เอาแล้วยิงรัวๆพี่กิตยิงรัว
นั่น
เอ้ยเอ้ย
ๆเจอไหมเจอไหม
ปางพี่บอกแล้วเป็นไงปางพี่บอกแล้ว
ไม่เจอเหรอ
โอ้ไฟ
ได้
มา
อะไรวะ
อะไรยกไปยกมา
โอ้โห
บอกปางแล้ว
รัวรัว
อยู่ไหนเนี่ย
ช็อตเมื่อกี้ยังไงก็ไฮไลท์ผมบอกเลย
ใช่ไหม
ฮะ อะไรอะ
ฮัลโหล
โคตรไฮไลท์
พี่ไม้เป็นไรอะ
ถังขยะ
พี่ไม้เป็นถังขยะเหรอ
ใช่
ส่วนไอ้ปังโอ้โหไอ้ปังเป็นนาฬิกา
ไอ้ปั๊มนาฬิกา
เฮ้ยมันมองไม่เห็นนะ
คุณ ตะกิด
เออทำไมมันไม่เห็นมันเนียนมากเลยอะ
ตะกิด จำไอ้ต้นไม้ตรงนั้นได้ป่ะ
เออ
ปางมันอยู่ตรงนั้นแหละตะกิดหน้าดมดมแล้วดม ดมเลยเมื่อกี้แต่
แต่ไม่เห็นรถไม่เห็นรถนาฬิกาเลย
ก็มัน
ฮึบ
ซ่อนเนี่ยพี่
เนียนเนียนอยู่กับพุ่มไม้ไง
ตาต่อไป
ไอ้บดี
ฉันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างเนียนฉันเชื่อว่าตรงนี้ฉันจะเนียนมาก
พร้อมยังพร้อมยัง
เอ้ยถ้าอยู่ตรงนี้หนูจะเนียนไหม เอ้ยได้เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนละฝั่ง
โอเค เนียนละ แป้งอย่า
อี
อ่ะมาดิ
ได้ จุ๊บแจงได้เหรอ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ได้ไหมหนูได้ไหมเฮ้ยแล้วใครมาอยู่กับหนูด้วยเนี่ย
เอ่ม
อื
พี่
<laughs>
ม
ไม้เอาจริงว่าเราควรจะอยู่ร่วมกันเพราะว่าถ้ามีพี่ไม้ต้องมีหนูเข้าใจไหม
เออ เราอยู่เชื่อมกันไง
หนูเป็นของที่ช่วยพี่ไม้ได้นะ
เราถูกแล้วเราถูกแล้ว
เฮ้ยใช่เปล่า
โอเคโอเคพวกเราอยู่ด้วยกันปลอดภัยปลอดภัย
ไปดูอีวาดิ
มาดูทางฝั่งของพี่เกียร์ <laughs> พี่เกียร์
โอ้ยอีวา
อะไร
มันเบ้ไปหน่อยมันเบ้ไปหน่อย
อะไร ไม่เบ้หรอกมันถูกแล้ว
เอียงไปหน่อยเอาจริงๆ
โอ้ตะกิด เบิ่มว่ะ
ความเป็นจริงแล้วอะมันต้องตรงเนี่ยทุกคนเขา
เฮ้ย
ปาง
ตรงกันหมดมีคุณเอียงคนเดียว
ปาง จูบี้
พี่ไมค์กับพี่แป้งอย่างเนียนอะ
คุณดูจูบี้คุณ
ไม่เอียงแม่
แน่นอนแน่นอน
จูบี้อะไรเนี่ย
ไม่เอียงหรอก
ฉันภาวนาขอให้อีวารอดปลอดภัยนะเฮ้ยดูฝั่งจุ๊บแจง <laughs> แจงทุเรศอ่
ทุเรศอะทุ
อย่าไปยุ่งกับแจ้งไปเลย
ะ มันไม่ใช่เลยอ่ะ
ไรทำไงอ่ะ
คุณไม่ทำหนังสือปะเนี่ยนาตาชาเลมอนอฟ
<laughs>
ฉันว่าคุณกำลังทำตัวเป็นสาย
นาตาชาวะ
สวะ
หาไม่เจออะหาไม่เจอ
ไม่ได้วะ
โอเคโอเคจุ๊บแจงยังพอได้อยู่มันเนียนกับสีอยู่นะ
จริง
วิ
เออมันแบบดูเนียนไอ้แป้งเราจะกลับไปแล้วว่ะ
ได้ ได้
หาไม่เจอเลยอ่ะ
เราไปดูทางฝั่งของคนหาบ้างดีกว่า
ๆเจอดี
คนหาครั้งนี้บอกเลยนะว่ามันค่อนข้างจะเจ็บหนักมากนะคะผมอ้าว เฮ้ย
แป้ง
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ พี่ไม้
อู้
ขอให้เราเป็นของเล็กด้วยเถิด ขอเป็นของเล็กๆโอ้
ชิค
เจอแล้วพี่โม่ในแม่น้ำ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 
ว้า วพี่ไม้ดูฉันสิเฮ้ยนาย
ไหน
น้ำเหรอ
กับฉันอยู่ด้วยกันได้อะฉันจะอยู่กับนาย
แม่น้ำแม่น้ำ
เฮ้ย
นี่ไงเป็นร่มเป็นร่มเป็นร่มพี่โม่เป็นร่ม
จิ๋วแจ๋วเจาะโลกว่ะ
เย้
อยู่ไหน
เราปลอมแปลงได้ปลอมแปลงได้
หมอแป้งอยู่
เนียน
ไหนดูซิไหนดูซิเฮ้ยพี่กิต
อีวา
พี่กิตคุณเป็นไรอะโอ้โห
อีวาหนีไป
ผมจะบอกว่าข้างหลังคุณมาเต็มแล้วข้างหลังคุณมาเต็มแล้ว
อีวา
พี่กินแล้วพี่กิน
พะโล้ข้างคุณพี่กิตแล้ว
อีวา
ช่วยหน่อยโอ้
สุดยอด
ดูไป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 ดูแจงไปดูแจง
ได้ตายไปแล้ว
คือพวกคุณแปลงมันแบบ
ส่วนจุ๊บแจ ง
โอ้จุ๊บแจง
ฮะ
ไอ้ห่า
บอกเลยว่าจุ๊บแจงตอนนี
แล้วผมมันเนียน
หายากจัดอะบอกเลยนะ
้ ไม่น่าจะมีใครเจอนะเอาจริงๆอยู่
จริง
คือจะบอ
ในหลืบ
นะ
กทุกคน
หลืบมาก
แปลงแบบขนาดตรงข้ามกับของพี่เยอะทุกคนเลย
<laughs> ของจุ๊บแจงหนูพูดได้คำเดียวว่า ผ่อนคลายสบายตาเฮ้ย
อิ๋วเหรอ
เฮ้ยอะไร
พี่โม
โอ้ยจุ๊บแจงน่าจะหัวใจหล่นไปถึงตาตุ่มอะเมื่อกี้
อื
คือตะตุ่มเลย
ม
ชาโม่มันเกือบแล้ว
ไอ้ฟางตาเซอร์จริงๆ
จะบอกจุ๊บแจงร้อยจุ๊บแจงร้อย
ลอยด้วย
เอาจริงๆจุ๊บแจงไม่เหมาะกับที่ตรงนั้นมากเลยอะแต่ปางก็ยังไม่เอะใจไม่มองให้ทั่วตาถั่วเดี๋ยวจะซื้อวิตามินให้กินแล้วนะ
เออ
เออมันหายากอ่ะไม่เหมาะหรอไม่เหมาะ
วิตามินเอ สถานการณ์ของเราตอนนี้แป้งกับพี่ไม้ยังคงอยู่ที่เดิมนะคะผมกับอีก30วิเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยขนาดของแป้งนะมันเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าของปกติเยอะนะ เอาจริง
จะหาเจอไหมเนี่ย
เออนั่นน่ะดิ
ๆฉันบอกเลยว่าของฉันถ้าเทียบจากขนาดแล้วก็เป็นเป๊ปซี่แม็กจัมโบ้
อีก คนใครอะอีกคนใครอะ
บอกให้
อีกคนคือใคร
จุ๊บแจงเป็นรูปจุ๊บแจงเป็นรูปหารูปเจอไหม
ไม่เจอ
รูปไหนอ่ะ
ปะจุ๊บแจงพี่ว่า
รูปอะไรรูปเป็นรูป
เป็นนาตาชาดีกว่าจุ๊บแจงปะ
เป็น รูปเมืองรูปเอ้ยรูปเมือง
เออน่าจะดีกว่า
วิฮี
วิ
หายากมากอ่ะ
ว
จุ๊บแจงออกไปแล้
ตัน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 
ว อาชันวิฮี
โอ้
ตัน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 
นี่สวัสดี
อย่างเล็ก
ตา ตาถั่วเลย
เปลี่ยนกัน